ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตองนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแต่งไปเล่าไปค่ะทุกคน คนคิดว่าจุดต่ำสุดแล้วก็จุดสูงสุดของชีวิตของแต่ละคนคืออะไรกัน มีเงินค่ารถแค่ 100 บาทติดตัวทั้ง 4 คนนะ 4 คนคือมีแค่100เดียวในการกลับบ้าน อันเนี้ยตองเลยมีความรู้สึกว่ามันคือจุดต่ำสุดของชีวิตและเรียนแล้วเรามาเห็น เขาเรียกว่าอะไรเห็น ที่นอนพับเก็บไว้เรียบร้อยแล้วอะแล้วกระเป๋าไม่อยู่อะอันนั้นเรารู้ได้ทันทีเลยว่า แม่กลับกรุงเทพแล้ว เป็นอะไรที่แบบโหเหมือนโลกมันพังทลายลงอะเด็กอะทุกคนมันติดพ่อกับแม่อยู่แล้วนึกออกไหมขนาดสมัยนะลูกดาราที่พาลูกไปเรียนวันแรกเข้าเรียนวันแรกอะเขายังร้องไห้ตามลูกเลยอะแล้วภาษาภาษีอะไรกับเราอะที่อยู่ห่างกันไกลมากจะไม่คิดถึงใช่ไหมคะ เงินถดถอยลงมาเรื่อยๆ เพราะหนึ่งเลยช่วงโควิดนี่คือทำให้ดาวลงเลยนะคะ เพราะว่า พ่อตองป่วยโควิด คือทุกคนทั้งบ้านเจอวิกฤตติดโควิดทั้งบ้าน